ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ ห้า เมษายนนะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนคู่ที่เลือกมาคุยกันเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอกับแมนยูนะคู่นี้เชลซีต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้เลือกลองไปทางแมนยูผลออกมาก็เป็นเชลซีชนะไป สี่ ประตูต่อ สาม ชนะแบบ ไม่เต็มใจเท่าไหร่นะ เอาจริงๆนะผมแบบเออเล่นเสียก็คือเสียแต่เสียแบบคู่แมนยูเมื่อคืนมันโอ้โหเสียแบบทำใจยากจริงๆอะนำมา เก้าสิบ บวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะทดเวลา แปด นาทียิง เก้าสิบ บวก หก มั้งมาตีเสมอก็ถือว่าแย่แล้วนะ พอมา เก้าสิบ บวก สิบ ยิงแซง สี่สาม เงี้ยโอ้โหแบบ โอ้โหใครมันจะไปทำใจได้นะโอ้โหได้ตังมาประมาณ เก้าสิบ กว่านาที เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นาทีแล้วนะมาเสียตังนาทีที่ หนึ่งร้อย อะไรอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันเสียแบบไม่ควรเสียเสียอย่างอื่นมันเสียโอเคแหละเสียปกติอยู่แล้วนะเล่นมันก็มีได้เสียแต่ว่าเสียคู่แมนยูเมื่อคืนแบบโอ้โหปวดตับเลยนะอ่ะส่วนอีกคู่นึงนะก็เป็นคู่ทางลิเวอร์พูลเจอกับเชฟยูนะคู่นี้ก็ไม่มีปัญหานะทางลิเวอร์พูลก็ชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็น สาม ประตูต่อหนึ่งก็ขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกทีหนึ่งนะสำหรับลิเวอร์พูลนะหลังจากที่เมื่อวานอาร์เซนอลชนะแซงขึ้นไปได้พักเดียวนะลิเวอร์พูลก็มาแซงกลับไป ก็เป็นจ่าฝูงต่อไปอีกสัปดาห์หนึ่งนะโอ้ยังหัวเสียคู่แมนยูไม่หายจริงๆนะ เออแล้วก็โคพาเมอร์แฮตทริกด้วยนะใครเป็นแฟนเชลซีก็ดีใจด้วยนะตัวนี้กำลังฮอตจริงๆนะอย่างที่ผมบอกตอนนี้กลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเชลซีไปแล้วสำหรับโคพาเมอร์ยิงจุดโทษไปสองลูกแล้วก็ยิงลูกสุดท้ายลูกแซงนำนะสำหรับโคพาเมอร์ก็เป็นฮีโร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยในแมตช์ที่แล้วเนาะลูกโทษก็ยิงดีนะสำหรับโคพาเมอร์เท่าที่ดู คือยิงไว้ใจได้เลยนะยิงเข้ามุมสองลูกเลยแล้วก็มายิงลูกปิดท้ายอีกแล้วก็มีส่วนในเกมค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้แฟนๆก็ให้เป็นให้เป็นนักเตะอันดับหนึ่งของเชลซีไปแล้วนะเอนโซเฟอร์นันเดสร้อยล้านปอนด์ไอไซเซโดร้อยล้านปอนด์ลืมไปเลยนะส่วนแมนยูก็โอ้โหแพ้เป็นนัดที่จะพูดว่าแพ้เป็นนัดที่สองติดต่อกันเนาะไม่ใช่เนาะนัดที่แล้วเสมอนัดที่แล้วก็ทรงนี้เนาะยิงได้นาทีที่เก้าสิบบวกหกแล้วก็ไปโดนเก้าสิบบวกเก้าอะไรของแมนยูก็ไม่รู้เนาะจากที่ควรจะได้หกแต้มเนาะก็เหลือแต้มเดียวเนาะนัดที่แล้วเจอเบรนท์ฟอร์ดนะใครจำได้ก็แมนยูยิงในช่วงทดเจ็บแล้วก็โดนในช่วงทดเจ็บกว่าอีกนะสำหรับแมนยูนัดนี้ก็มาโดนอีกนะโอ้น่าสงสารจริงๆสำหรับแมนยูอ่ะไปถึงฟุตบอลของวันนี้ของเราบ้างนะเออย้อนกลับไปอีกหน่อยนะเออพูดถึงแมนยูก็พูดอีกนิดนึงแล้วกันสุดสัปดาห์นี้ต้องเจอกับลิเวอร์พูลด้วยก็ไม่รู้จะอารมณ์ไหนนะลิเวอร์พูลที่กำลังคึกชนะต่อเนื่องกันมาแล้วก็เป็นจ่าฝูงด้วยแล้วก็เจอกับแมนยูที่แบบสองนัดที่ผ่านมาแบบโอ้โหใจสลายทั้งสองนัดก็น่าจะศพไม่สวยสำหรับแมนยูในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนาะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างวันนี้เป็นวันศุกร์นะก็ พรีเมียร์ลีกไม่มีก็จะเป็นของบุนเดสลีกาและกันวันนี้ที่เลือกมาคุยกัน เป็นคู่ระหว่างไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับแวร์เดอร์เบเมนนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตสนามดอยแบงค์พาร์คเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โอ้พูดแล้วยังหัวเสียไม่หายนะสำหรับแมนยูเมื่อคืนก็บทสรุปเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเนาะบทสรุปช่วงกลางสัปดาห์นะอังคารพุธพฤหัสสามวันโดนหมดเลยนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสามวันไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะบอลพรีเมียร์ลีกปกติมันก็จะ ส่วนใหญ่จะเข้านะแต่โอ้โหอาทิตย์นี้กลางสัปดาห์สามวันพรีเมียร์ลีกโดนรวดเลยสามวันปวดใจจริงๆแมนยูนะอ่ะมาดูฟุตบอลของวันนี้เหมือนเดิมนะเป็น บุนเดสลีกาไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับแวร์เดอร์เบเมน วันนี้เล่นกันที่บ้านของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตสนามดอยแบงค์พาร์คอุณหภูมิ สิบเจ็ด องศาแปลกใจนะทำไมมันสูงนะเพราะว่าที่อังกฤษนี่ยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่เลยนะแต่พอลงใต้มาที่เยอรมันเป็น สิบเจ็ด องศาก็อุ่นๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่มีฝนไม่มีปัญหาอะไรนะเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่ง มาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อย head to head ของคู่นี้ทางแฟรงก์เฟิร์ตจะดูดีกว่านะแฟรงก์เฟิร์ตชนะไปสามเสมอกันสองแล้วก็แวร์เดอร์เบเมนชนะได้หนึ่งนะในหกแมตช์หลังสุดแวร์เดอร์เบเมนชนะได้นี่ก็ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนกุมภาเนาะวันนั้นชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแต่สามนัดหลังนี่ ไม่ค่อยดีนะเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนี่แพ้ไปสองแล้วก็นัดล่าสุดเสมอกัน สองสอง นะ สถิติ head to head ทางเจ้าบ้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่านะชนะไปสามเสมอสองแล้วก็ทีมเยือนแวร์เดอร์เบเมนชนะได้หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง มาดูตารางคะแนนทางฝั่งบุนเดสลีกาแชมป์คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซนตอนนี้นำทางไบเยิร์นมิวนิกอยู่สิบสามแต้ม เหลืออีกแค่เจ็ดนัดเท่านั้นเองโอ้น่าจะพลาดยากแล้วล่ะไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็คงลุ้นแบบเป็น Invisible เนาะเป็นแชมป์แบบที่ไม่แพ้ใครนะเพราะตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะบอลถ้วยก็เข้ารอบนะบอลลีกก็ยังไม่แพ้ใครนะบอลลีกนี่ยี่สิบเจ็ดนัดชนะไปถึงยี่สิบสามเสมอสี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะเสียสิบเก้าประตูยิงได้หกสิบแปดยิงอาจจะน้อยกว่าบาเยิร์นนะแต่ประตูเสียนี่น้อยกว่าบาเยิร์นเป็นกระบุงเลยลูกได้เสียก็ดีกว่านะสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นแชมป์สมัยแรกของสโมสรแหละนะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสำหรับลูกทีมของซาบี้อลองโซส่วนไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตของเราวันนี้เจ้าบ้านอยู่อันดับที่หกนะจะให้ลุ้นไปฟุตบอลยุโรปในสองถ้วยใหญ่ก็คงยากอยู่นะเพราะตอนนี้ตามอันดับห้า อาร์ บี ไลป์ซิกอยู่ถึงเก้าแต้มนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับหกมีสี่สิบเอ็ดไลป์ซิกมีห้าสิบนะโซนไลป์ซิกนี่ก็อาจจะเป็นในทางยูโรปาลีกนะอันดับหกนี่อาจจะเป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะไม่แน่ใจนะโควต้าของทางฝั่งเยอรมันได้ถึงอันดับที่เท่าไหร่แต่ตอนนี้แฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับหกส่วนที่ไล่มาเป็นเอาบวกก็คงเหนื่อยหน่อยนะเพราะตามอีกห้าแต้มแฟรงก์เฟิร์ตก็น่าจะเกาะอยู่ประมาณตรงนี้แหละอันดับหกนะจะขึ้นไปแซงอันดับห้าก็ยากอันดับ เจ็ด จะขึ้นมาแซงก็ไม่ใช่ง่ายนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะจบด้วยที่หกเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปจากนี้นะทางฝั่งทีมเยือนแวร์เดอร์เบเมนอยู่ตรงกลางตารางพอดีเลยนะอยู่อันดับสิบ ยี่สิบเจ็ด นัดมี สามสิบ คะแนนก็ถ้วยยุโรปไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ต้องมาถึงขั้นลุ้นตกชั้นนะเพราะลุ้นตกชั้นนี่สิบเก้า แต้มเองนะโคโลนตอนนี้ทางเบเมนสามสิบ แต้มก็ลอยลมแล้วนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับทางแวร์เดอร์เบเมนก็เล่นไปให้มัน หมดโปรแกรมเท่านั้นเองนะสำหรับแวร์เดอร์เบเมนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับหกแล้วก็ไอ แวร์เดอร์เบเมนอยู่อันดับสิบ หกแมตช์หลังสุดนี่ทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะนัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับยูนิโอนเบอร์ลินมา ศูนย์ศูนย์ ในบ้านเนาะส่วนทีมเยือนแวร์เดอร์เบเมนไม่ดีเลยหกแมตช์หลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สี่แล้วไอ้ที่แพ้สี่นี่คือสี่แมตช์หลังสุดด้วยแพ้มารวดเลยแพ้ฮอฟเฟนไฮแพ้ดอร์ทมุนด์แพ้ยูนิโอนเบอร์ลินแล้วก็แพ้ทางโวล์ฟบวกนะโอ้โหเรียกว่าหกแมตช์ชนะได้แค่หนึ่งแต่ต้องย้อนไปนู่นเลยนะเดือนกุมภาพอเข้าเดือนมีนานี่ยันเดือนเมษาแล้วแพ้รวดมาสี่นัดอันนี้อันตรายเลยสำหรับทีมเยือนแวร์เดอร์เบเมนไปดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกัน แฟรงก์เฟิร์ตเวลาเล่นในบ้านแพ้ค่อนข้างยากนะหกแมตช์หลังสุดชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะอาจจะหนักเสมอไปหน่อยแต่ไม่ค่อยแพ้นะสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตเวลาเล่นในบ้านก็เหนียวพอใช้ได้เลยส่วนทางแวร์เดอร์เบเมนทีมเยือนหกแมตช์หลังสุดเวลาออกไปเยือนอ้าวตัวเลขกลับดีซะงั้นนะชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะเวลาออกไปเยือนแต่ว่าฟอร์มหลังสุดนี่ไม่ค่อยดีนะสี่นัดหลังสุดแพ้หมดนะแล้วก็ออกนอกบ้านสองนัดหลังสุดแพ้หมดเลยนะแพ้ยูนิโอนเบอร์ลินกับแพ้ฮอฟเฟนไฮนะสำหรับทีมเยือนแวร์เดอร์เบเมนมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตสี่สิบเกมยิงไปหกสิบแปดเสียสี่สิบเก้านะส่วนแวร์เดอร์เบเมนเล่นไปยี่สิบแปดเกมยิงไปสามสิบเจ็ดเสียสี่สิบหกทำไมมันเล่นน้อยขนาดนั้นน่ะสำหรับแวร์เดอร์เบเมนยี่สิบแปดเกมเองเหรอเล่นแต่ในบอลลีกหรือบอลถ้วยไม่เจอเลยเหรอเนี่ยก็ฟอร์เบตเก็บมาอย่างนี้เราก็ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะค่าเฉลี่ยในเกมลุกทาง ไอทัพแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่านะ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อนัดกับ หนึ่งจุดสามสอง ก็เหนือกว่าในระดับหนึ่งเลยประตูในเกมรับแฟรงก์เฟิร์ตก็ดีกว่านะ หนึ่งจุดสองสาม ส่วนทางแวร์เดอร์เบเมนนี่ หนึ่งจุดหกสี่ เลยก็ดีกว่าทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับนะสำหรับเจ้าบ้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูตัวเจ็บตัวแบนก่อนทั้งฝั่งเจ้าบ้านมีสองตัวนะก็เป็นตัวหลักทั้งคู่เลยนะซาซ่าคาลาสิกกับเซบาสเตียนโลเด้นะลงสนามไม่ได้เนื่องจากการบาดเจ็บในวันนี้นะสองตัวเลยเป็นตัวหลักด้วยส่วนทางฝั่งทีมเยือนแวร์เดอร์เบเมนจะมี นิคลาสสตาร์กกับอะไรโคนักกี้ลงสนามไม่ได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บแล้วก็แอนโทนียุงโดนแบนนะ แล้วก็มีอีก สาม ตัวที่ยังไม่ทราบอาการนะไปเปอร์ มาโกฟรีเดล แล้วก็จินม่านะ ลงสนามไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ตัวที่ลงสนามไม่ได้ก็หลายตัวเลยสำหรับแวร์เดอร์เบรเมน เดี๋ยวไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงกันเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ต สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โอ้ คล้ายๆแผนของเป๊ปเลย โกเป็นเควินแทรปนะ เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นคอสกับปาโช ทางฝั่งซ้ายเป็นตูต้า ทางฝั่งขวาเป็นเอ็นคุนคูที่ไม่ใช่ตัวของเชลซีนะ ข้างตรงกลางเป็นชาคิลี่นะ ตรงแนวลุกสี่ตัวเป็นอาคิติเก้ แล้วก็กอเซ่ ชัยบี้ แล้วก็อาบิมบี้นะ ข้างหน้าเป้าเป็นมามูดนะ มีตัวที่รู้จักก็จะมีกอเซ่นะ น่าจะใช่มาริโอกอเซ่นะที่เคยโด่งดังกับทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทางดอร์ทมุนด์เนาะ แล้วก็มีเควินแทรปนะโกทีมชาติเยอรมันที่อยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้ ส่วนทางเวเดอร์เบเมนทีมเยือน สาม ห้า สอง นะ โกเป็นเซตเตอร์เลอร์นะ เซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นมัตลาตินี่ ไปเปอร์ แล้วก็วาลิตโควิด เซนเตอร์ตรงกลาง สาม ตัวเป็นชมิดสเตท แล้วก็ชมิดนะ มีชมิดสองตัว ทางฝั่งซ้ายเป็นเดมัน ทางฝั่งขวาเป็นไวเซอร์ หน้าคู่เป็นโวเมดกับดูแคชนะ เออ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยในการอ่านชื่อยากนะ สำหรับคู่หน้าของทางแวร์เดอร์เบเมนนะ อันนี้คือ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านไอทักแฟรงก์เฟิร์ตต่ออยู่ครึ่งควบลูก สกอร์สูงต่ำอยู่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะ ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเจ้าบ้านไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะ ดีกว่าทุกอย่างนะ ทั้ง Head to Head ทั้งฟอร์มล่าสุด แล้วก็ทั้งความพร้อมของตัวผู้เล่นนะ ลูกได้เสียอะไรตอนนี้เหนือกว่าหมดนะ วันนี้ราคามาประมาณครึ่งควบลูก น่าจะพอที่จะเบียดเอาชนะแวร์เดอร์เบเมนที่ฟอร์มกำลัง ดิ่งเหวเลยนะ ตอนนี้ สี่ นัดหลังสุดในบอลลีกแพ้รวดเลยนะ ไม่เจอกับชัยชนะเลยนะ ส่วนทาง เจ้าบ้านนี่มีแต่ชนะกับเสมอ ฟอร์มค่อนข้างห่างกัน ห่างกันทุกอย่างนะ วันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะ อาจจะลุ้นลูกสองว่าจะได้กินเต็มหรือเปล่า แต่ลูกนึงผมว่าน่าจะมีแน่นะ ทางแวร์เดอร์เบเมนฟอร์มกำลังแย่เลย ไม่น่าจะมาต้านทานไอทักแฟรงก์เฟิร์ตที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีได้นะ วันนี้ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านไอทักแฟรงก์เฟิร์ต สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะ มีตัวแอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ